พอดีมารดน้ำต้นไม้นะมันเหี่ยวมันเฉาเหลือเกินเลย แดดมันแรงนะคะเพื่อนๆก็เลยเอาอาหารมาให้น้องเต่าค่ะ น้องเต่าพาน้องเต่าออกมาเดินเล่นนะคะจากที่เขาอยู่ในที่พักของเขานะมัน ร้อนอบอ้าวเนาะก็พื้นมันก็เย็นหน่อยนะ เพราะว่ารดน้ำต้นไม้แล้วก็ราดพื้นให้เย็นฉ่ำแล้วก็ให้น้องเต่ามาเดินเล่นนะคะ แล้วก็เอาผักที่ซื้อมาจากตลาด market เมื่อวานนี้ค่ะ มาให้น้องเต่ารับประทานแยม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 อยู่นี่ค่ะ รับประทานไปได้พักใหญ่หนึ่งแล้วนะเออเขาก็ตัวนิดเดียวนะจะกินหมดไหมผักเนี่ยน่าจะไม่หมดนะคะกลับมาชมความน่ารักของสัตว์โลกน่ารักนะคะ Cat Animal นะคะ Chanisara Channel นะคะ เปิดบ้าน ทักทายเพื่อนๆด้วยค่ะก็ให้เพื่อนๆมารับชมสัตว์โลกน่ารักไปด้วยกันค่ะ น้องเต่าน้อยนะคะ สำหรับรับประทานอาหารของเขานะคะ เป็นผักเนาะ อาหารของเขาก็คือผักนี่แหละค่ะพี่น้อง สลัดนะคะกำลังกินกินอันอ่อนๆที่ตะเองเนี่ยอ่อนๆเนี่ยอันนั้นมัน มันไม่ค่อยกรอบอันนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้นี่นี่อ่อนๆเนี่ยอ่ะอันนี้อ่ะอ่อนๆนะ มีมีการป้อนกันเกิดขึ้นด้วยนะคะอุ้ย หันมาให้เพื่อนๆได้ดูหน้าดูตาหน่อยสิ เดี๋ยวนะเขาบอกว่าอย่าดึงนะคะอย่าดึงเขาจะกินนะไม่ถนัดอ่ะหันหน้ามาทางนี้ อ่ะอ่ะเนี่ยผักอ่อนๆนะ เนี่ยยอดอ่อนๆอ่ะ นี่เลยจ้าพอดีเท้าเขาเปื้อนดินเปื้อนโคลนนะคะก็ตะกุยมาก็เปื้อนหน่อยนะคะ Welcome Life Room Chanisara Channel นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาทักทายเติมกำลังใจให้เนาะเข้ามา Subscribe กดไลค์กดใจให้เนาะ ความน่ารักของน้องเต่าน้อย เปิดบ้านอยู่ที่ตุรกีค่ะ ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีเนาะ ค่ะยังไม่มืดไม่ค่ำนะคะ ก็ยังสามารถ มาทักทายเพื่อนๆช่วงเย็นเนาะ แล้วก็จะมีรอบดึกอีกนะคะเปิดบ้านยาวไปนะเอาอิ่มแล้วเหรออันนี้อ่ะผักอ่อนๆเนี่ยนี่นี่ผักอ่อนๆนะตัวเอง ทำไปไหนละ ไปเดินเล่นนะคะดูแล้วนะ อ่ะน้องก็จะเดินเลาะชมนะคะ จากที่เขาอยู่ในที่พักของเขามันก็ อาจจะเบื่อเหมือนเรานั่นแหละก็จะเดินสำรวจดูนี่ดูนั่นนะคะ อ่ะ ก็ปล่อยเขาเดินไปคอยดูช่วยกันนะคะเผื่อเขาไต่ไปไต่มาแล้วไต่ออกทางช่องเล็กๆของประตูนี้ไฟหล่นลงไป ชั้นล่างนะคะต้องคอยดูนะ ตอนนี้น้องเต่าก็เดินเล่นอยู่นะ อ่ะกินผักต่อเอาผักอ่อนให้ก็ไปกินผักแก่อีกนะคะผักอ่อนมันเป็นยังไงอะ น่าจะอายกล้องหรือเปล่าหันไปทางโน้นนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ ชนิสลาก็มาเปิดบ้านเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามา เข้ามาเติมกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้กับชนิสราค่ะ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาค่ะ กำลังใจจากเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนขาจรเพื่อนประจำนะ ขอบคุณหลายๆเด้อ จะบังเอิญผ่านมาหรือว่าตั้งใจผ่านมาส่งกำลังใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ Thank you so much อืม ทุกกำลังใจเลยจ้า ขอบคุณที่เพื่อนๆจะแวะเข้ามาทักทาย Say hello เติมกำลังใจให้กันเนาะ พามาดูสัตว์โลกน่ารักค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามาค่ะ ขอบคุณมิตรภาพที่มีให้กัน มีเสียงนกเขาขันด้วยล่ะ ได้บรรยากาศมากเลย ฟังเสียงนกเขาเพลินเลยเนาะ แค่ได้เห็นหน้าแค่เพียงหน่อยเดียว รั้งเหนียวจิ